พี่ต้นไม้เป็นไรอ่ะ
ฮะ อะไรของคุณเนี่ยฮะ บทแค่นี้คุณยังจำไม่ได้คุณจะเป็นนักแสดงได้ไง เนี่ย บทมันมีแค่อยู่แค่นี้น่ะ เนี่ยเห็นไหม
พี่
คุณล่ะ
หยุดก่อน
อะไรของคุณอีกนะฮะ ไปถ่ายต่อ
พี่ต้นไม้เป็นไรอ่ะ
ต้นไม้ตายรดน้ำไม่ขึ้นเลย
Oh no.
ใช้นี่สิ น้ำแร่ตราอนสดื่มได้ดื่มดีขนาดต้นไม้ยังชอบ เมื่อมี
สัตว์ป่า น้ำ
ป่าไม้ อากาศ
ดิน
จะรวมกันเป็น ระบบนิเวศ
นี่คืออะไรเหรอ
นี่คือทรัพยากรดินยังไงล่ะ ดินเป็นทรัพยากรที่สามารถเกิดทดแทนกันได้ เป็นทรัพยากรที่ สัมพันธ์กับทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ เช่น ป่าไม้ สัตว์ป่า หรือแร่ธาตุอะไรพวกนี้
ทำไมดินแห้งแล้งแบบนี้ล่ะ
มันเกิดจากสาเหตุอะไรหรอ
ก็สาเหตุนะเกิดจากการทิ้งสิ่งของต่างๆลงในดินทำให้เกิดการสะสมของสารเคมีหรือสารพิษ 2. สารเคมีจากการเกษตร เช่น การใช้ปุ๋ยหรือการใช้ยาปราบศัตรู สารกัมมันตภาพรังสีจากเครื่องมือทางการแพทย์และอุตสาหกรรม ส่วนผลกระทบที่เกิดจากสาเหตุของมลพิษทางดินทำให้หน้าดินพังทลาย ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ และทำให้คุณสมบัติของดินไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืช การป้องกันการหน้าดินพังทลาย คือการปลูกพืชแบบขั้นบันได และรักษาความอุดมสมบูรณ์แก่หน้าดิน และเลือกใช้ประโยชน์ของดินให้เหมาะสมกับคุณภาพของดิน
พูดให้ใครฟัง พวกเราอยู่นี่
มานี่
เพื่อนๆรู้ไหมน้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคหรือในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งมลพิษทางน้ำเป็นสาเหตุมาจากสารปนเปื้อนภายในน้ำซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมว่าแหล่งที่ทำให้น้ำเสียมีอะไรบ้าง ไม่รู้อ่ะ แหล่งที่ทำให้น้ำเสียก็คือเกิดจากธรรมชาติก็คือการตายของสัตว์ แล้วก็เกิดจากมนุษย์ก็คือการทิ้งขยะลงแม่น้ำแล้วเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมก็คือการทิ้งสารพิษลงในแม่น้ำนั่นเอง วิธีจัดการมลพิษทางน้ำครับก็คือ 1. ช่วยกันประหยัดน้ำ 2. ดูแลรักษาหน้าน้ำนะครับก็คือโดยการลดทิ้งขยะลงในแม่น้ำแล้วก็ งดแบบไม่ทิ้งสารเคมีลงในแม่น้ำครับ
วันนี้อากาศเย็นสบายจัง เพราะว่าไม่มี PM 2.5 เหมือนในเมืองไง
ใช่แล้วเพราะว่าอากาศของเรานะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ มอนอกไซด์ และแก๊สอื่นๆสำหรับมลพิษทางอากาศของพวกเรานั้น พวกเราสงสัยกันไหมว่ามลพิษทางอากาศเกิดขึ้นมาได้ยังไง
สงสัย
ค่ะ
อะไรหรอ
เพราะว่ามันมีสารปนเปื้อนทางเคมีที่อยู่ในอากาศเป็นจำนวนมาก และก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และสัตว์
แล้วมันมีผลกระทบยังไงหรอ
อ๋อสำหรับมลพิษทางอากาศมีผลกระทบทำให้พืชผลทางการเกษตรมีจำนวนลดลงทำให้เราเกิดเป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้โรคหอบหืดและโรคมะเร็งปอด
แล้วเราจะมีแนวทางการป้องกันยังไง
เราก็จะกำหนดหรือวางแผนนโยบายเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศแก่ประชาชนทั่วไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับปรุงคุณภาพของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้กับยานพาหนะ
อ๋อ
อ้าวแล้วป่าไม้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้าง
ประโยชน์ของทรัพยากรป่าไม้นะคะ คือนำไปสร้างเป็นอาคารบ้านเรือน เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ยังสามารถทำมาเป็นอาหารได้ด้วยค่ะ
และเหตุของการลดลงของป่าไม้คืออะไรเหรอ
การลดลงของป่าไม้ก็มีเหตุผลด้วยกันดังนี้คือ 1. การลักลอบตัดต้นไม้ 2. การสร้างเหมืองแร่ 3. การปลูกสิ่งก่อสร้างต่างๆ
อ๋อ ตายต่อดีกว่า
การแก้ไข ทรัพยากรป่าไม้มีอะไรบ้างหรอ
1. การให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป 2. การปฏิบัติตามนโยบายต่างๆของชาติ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
ก่อน
เพื่อนๆ เมื่อมีทรัพยากรป่าไม้แล้วต้องมีทรัพยากรสัตว์ป่าด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงสิเดี๋ยวเราพาไปดู
ไปเลย
เพื่อนๆรู้ไหมทรัพยากรสัตว์ป่าเป็นทรัพยากรที่สามารถทดแทนได้ แต่ปัจจุบันสัตว์ป่ามีการลดลงอย่างเรื่อยๆ เพราะมีการบุกรุกพื้นที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ตัดไม้ทำลายป่า และมีการค้าสัตว์ด้วย
จริงเหรอ
จริง
เอ้าแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะ
สาเหตุเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า การล่าสัตว์ และการลักลอบค้าสัตว์ป่า และภัยพิบัติทางธรรมชาติ
แล้วเราจะทำยังไงไม่ให้สัตว์ป่าลดลงล่ะ
อ๋อ เช่น มีการกำหนดพื้นที่อนุรักษ์ หรือการจัดตั้งสถานที่วิจัย และการจัดตั้งสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ป่า
อ๋อ
ค่ะ ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ การนำสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นเข้ามาหรือ alien species มีทั้งชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ไม่รุกราน ปรับตัวได้หรือปรับตัวไม่ได้ ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกราน ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ดังนั้นจะต้องมีการระมัดระวังและป้องกันไม่ให้มีการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น พร้อมทั้งให้ความรู้แก่ประชาชนค่ะ
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีดังนี้ 1. Reduce คือการลดการใช้พลังงาน 2. Recycle คือการนำกลับมาใช้หมุนเวียน 3. Reuse คือการนำกลับมาใช้ใหม่ 4. Repair คือการซ่อมแซม 5. Rehabilitation คือการฟื้นฟู 6. Prevention คือการป้องกัน 7. Storage คือการกักเก็บ ในเมื่อเรามี
ดิน น้ำ
อากาศ ป่าไม้
สัตว์ป่า
แล้วก็รวมกันเป็น
ระบบนิเวศ
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน
เพิ่งจะมา
เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด